เอ้ยแตกในอีกแล้ว bet สองแสนทุกคนเอ้ยวันนี้มาเข้า scatter ดีมากเลยนะ เออเฮ้ย วันนี้เข้าเข้าดีมากนะเคมาได้ไหมอุ้ยแมวจ่าย แมวจ่ายสามตัวทุกคน โหวายแถวสองไม่ได้ใช้ว่ะ อะไรวะ เออ โห มันไม่ค่อยจ่ายอ่ะทุกคนมันมันคูณอย่างเดียวอ่ะดูดิคูณไปสามสิบกว่าแล้วนะเออ เออวายได้ไหมเนี่ยโอ้โหยี่สิบกว่า เอ็ม ขอดีสวยดีๆสักดอกได้ไหมเออ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้หมดแล้วทุกคนยี่สิบสองรอบหมุนนะครับเอ้ยล่อมาสี่สิบกว่า เอ็ม นะตอนนี้ บวกมาห้าสิบกว่า เอ็ม แล้วทุกคน เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในดัมมี่แลนด์อีกเช่นเคยนะครับกับทุน ยี่สิบ เอ็ม วันนี้นะครับผมก็คงจะเป็นสล็อตเหมือนเดิมนะทุกคนนะเออ เพิ่งจะจบไปนะครับผมกับกิจกรรมซื้อฟีเจอร์นะครับแล้วก็ คงจะมีเข้ามาใหม่นะทุกคนนะก็ต้องมาคอยลุ้นกันนะครับผมว่าทางตัวเกมจะ จัดเป็น เกมไหนนะครับผม เออเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นในนี่ดีกว่าทุกคนไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ เออแมวนำโชคทุกคนลัคกี้เนโกะนะครับผมเออเกมที่ เข้าฟรีเกมผมว่าค่อนข้างยากเลยนะแล้วก็ การจ่ายเนี่ยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะทุกคนนะเออเดี๋ยวเราจะลองกันดูที่ bet หนึ่งแสนนะครับกับทุน ยี่สิบ เอ็ม เดี๋ยวดูที่ว่า เราจะ ออกไปเท่าไหร่หรือจะหมดตูดเหมือนเคยนะทุกคนนะอ่ะไปเริ่มกันนะครับผม มีวายไม่ได้ใช้นะทุกคนนะวายแถวสองนะ เออวิ่งแมวพยาบาลเลยเอ้าเข้าฟรีเกม เออเข้าเร็วนะทุกคนนะปกติไม่เคยเข้าเร็วขนาดนี้นะเนี่ย จะจ่ายหรือเปล่านะทุกคนเอาเก็บแมวไปก่อนนะตอนนี้อยู่ที่คูณแปดแล้วนะครับ ยังไม่จ่ายเลยนะ เอาจ่าย เอ ทุกคน โอ้โห จ่ายทีเดียวเลยนะทุกคนนะ เอ็ม เดียวทีเดียวนะเข้าไวมันก็ไม่แจกอะทุกคนไม่จ่ายนะเออ เรื่องปกตินะ เอ ได้ไหมแถวสามอ่ะไม่ได้ แมวมา วายลงดีนะทุกคนนะแต่ไม่ค่อยจ่ายนะวายลงค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยลงมาบ่อยนะทุกคนวายอ่ะเนี่ยลงมาแทบจะทุกรอบหมุนเลยนะ เนี่ยลงไงแก มันแต่มันไม่ไม่ได้ใช้อะทุกคนลงมาก็ไม่ได้ใช้นะ อืม เข้าไหมอีกทีไหมเนี่ยเออเข้าแล้วทุกคนเฮ้ยทำไมเข้าง่ายจังวันนี้ บั๊กเปล่า <laughs> เข้าง่ายเกิน แตกไหนเปล่าเอ้ยแตกไหนอีกเอ้าอะไรวะเนี่ย เออวันนี้เข้าง่ายจริงนะทุกคนนะคูณสิบสี่ทุกคนเอาคูณสิบหกแล้วนะครับจัดไปคูณสิบแปด เออมา เฮ้ยขอแบบแจ๋วๆสวยๆสักดอกได้ไหมเนี่ย เออ มา โอ้เบ็ดแสนนะทุกคน มันจะจ่ายง่อยๆอย่างนี้เหรอเอ้ยจ่ายดีๆหน่อย โอ้โหเคได้ไหมแถวแรกไม่ได้ คูณสามสิบแล้วทุกคน โอ้โห โอเค สิบสาม เอ็ม นะก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนนะเออเฮ้ยแต่วันนี้เข้าดีนะเข้าเข้าเข้าเบิ้ลสองรอบแล้วนะ เออปกติมันไม่เคยเข้าง่ายขนาดนี้นะทุกคน ปกติมันเข้ายากมากนะเกมเนี้ย บางทีหมุนไปแบบว่า สองสามร้อยหมุนแล้วนะมันยังไม่เข้าเลยนะ เออวันนี้กดไม่กี่รอบเข้าเลยนะเบ็ดแสนมาดีนะทุกคนตอนนี้อยู่แดนบวก มาสิบกว่า เอ็ม นะครับผม จัดไปสวยๆอ่าเริ่มว่าวแล้วทุกคนเริ่มนิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขยับ bet หน่อยนะ มีทุนแล้วทุกคนขยับเลยนะครับ ขยับขึ้นมาเป็น bet สองแสนนะครับ เฮ้ยเอาเข้า free game อู้ ไอ้ฟรีไอ้ scatter เพิ่มมันมันไม่ได้เพิ่มรอบหมุนเหรอมันก็สิบสองรอบเท่าเดิมนะทุกคนนะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ ไอ้แตกไหนเปล่าเอ้ยแตกไหนอีกแล้ว bet สองแสนทุกคนเอ้ยวันนี้มาเข้า scatter ดีมากเลยนะ เออเฮ้ย วันนี้เข้าเข้าดีมากนะเคมาได้ไหมอุ้ยแมวจ่าย แมวจ่ายสามตัวทุกคน โหวายแถวสองไม่ได้ใช้ว่ะ อะไรวะ เออ โห มันไม่ค่อยจ่ายอ่ะทุกคนมันมันคูณอย่างเดียวอ่ะดูดิคูณไปสามสิบกว่าแล้วนะเออ เออวายได้ไหมเนี่ยโอ้โหยี่สิบกว่า เอ็ม ขอดีสวยดีๆสักดอกได้ไหมเออ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้หมดแล้วทุกคนยี่สิบสองรอบหมุนนะครับเอ้ยล่อมาสี่สิบกว่า เอ็ม นะตอนนี้ บวกมาห้าสิบกว่า เอ็ม แล้วทุกคน เราจะไปอีกสักนิดหน่อยนะครับเผื่อ มันจะแถมค่าน้ำค่าไฟให้เรานะ เออวันนี้เข้า free game ดีมากเลยนะทุกคนนะลัคกี้เนโกะนะ เออดีว่ะ ดีว่ะ มีไวแถวสองไม่ได้ใช้นะ อืม อืม ตัวคูณบ้านเลย สาม เอ็ม นะครับ เดี๋ยววันนี้เลยลักกี้เนโกะมาดีนะ ทุกคนมาดีนะ เออทำไปเล่นไปนะ อึบ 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 โอ้โห ขอเล่นฟรีอีกสักฟรีได้ไหมเนี่ย ใจดีให้เล่นปะ อึบ อึบ เดี๋ยวเราจะขยับ bet ไปเป็น bet สี่แสนนะทุกคนนะ <coughs> น่าจะได้ประมาณสักสิบรอบนะทุกคนแต่เหลือสักเจ็ดสิบ เอ็ม แล้วเดี๋ยวผมจะ พอแล้วนะทุกคน เออ ถือว่าบวกมา ค่อนข้างดีเลยนะครับ เออ วันนี้ดีนะ วันนี้ดี เออ ไอซูชิแถวแรกไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เข้าดิ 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 มาเร็ว มาเร็ว โอ้โห ถ้า <coughs> ได้เล่น bet สี่แสนนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคน เออ ถ้าได้เล่น bet สี่แสนก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ โอ้เอ แถวสองไม่มีว่ะ ถ้ามี เอ แถวสองก็ได้ต่ออีกนิดหน่อยนะทุกคน เอ้ย เอ จ่ายต่อสวย ไม่มีคูณนะ เท่ากับว่าจะได้สิบรอบทุกคน เฮ้ย โอ้โห สิบหก เอ็ม มีคูณได้ไหมเนี่ย คูณมาดิ แมว หูไม่มีแมวสักตัวเลยทุกคน เอ้า ได้ค่าไฟเฉยนะทุกคน กะว่าจะปัดเศษนะ เออ บวกเฉยเลยนะ เก้าสิบ เอ็ม แล้วนะตอนนี้ทุกคน ก็คงจะ สูงสุดอยู่ที่ bet สี่แสนนะทุกคนนะ คงจะไม่เพิ่มแล้วนะ เพิ่มไปก็เดี๋ยวมันจะ สูบหมดอ่ะ ผมว่ามันสูบหมดแน่ทุกคน ดูที่ว่ามันจะใจดีให้เราเล่นฟรีเกมไหม bet สี่แสนเนี่ย เออ วันนี้จ่ายดีนะ เออ สงสัยผีเข้านะ <laughs> ปกติไม่จ่ายนะทุกคนนะ ลักกี้เนโกะเนี่ย ฟรีเกมก็ไม่เอา จ่ายก็ไม่จ่าย อะไรก็ไม่เอานะ เอไม่ได้นะ โห มาสามตัวป่ะ มาสี่ดิ มาสี่ตัว เอ้ย สี่ตัวเร็ว เออ เออ ไม่มีตัวคูณนะ คอมโบกระจุยเลยนะทุกคน แต่ไม่มีตัวคูณนะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห แล้วจ่ายทุกตัวยกเว้นในตัวที่มันเป็น วาย นะ ไม่จ่ายนะ แหม ทำไม่ได้ มา เอ โอ้โห เอ แถวแรกก็ไม่ได้ โอ้ ตาย โอ้โห ซูชิบานเลยว่ะเมื่อกี้ ยังไงดี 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 โอ้โห แมวสามตัว โอ้โห ไอ้ขนมมันนี้ไม่ได้นะ เออ อึ๊บ โอ้โห วาย มา ไม่ได้ใช้นะเมื่อกี้ เออ สวย อันนี้ดี โอ้ ไม่มี ไม่มีแมวเลยอ่ะ โอ้โห ไม่มีแมวเลยอ่ะ เวลาคอมโบดีๆ น่าจะมีแมวนะ เนี่ย แมวมาก็ไม่ได้ใช้ทุกคน ยังไงดี เอ๊บ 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 อ่า โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ Lucky Neko ของเราวันนี้ถือว่า อุ้ย บวกเยอะนะ บวก หกสิบ เอ็ม นะทุกคน เออ ผม ผมเอาเข้ามา ยี่สิบ เอ็ม นะ บวก มา แปดสิบ นะทุกคนนะ ตอนนี้ เออ ก็ สำหรับใครที่รอคอยโค้ดนะครับผม โค้ดผมก็จะขึ้นให้ตามนี้นะครับ ก็ เอ่อ วันหมดอายุก็ขึ้น ผมบอกแล้วนะทุกคน เออ มันมีวันหมดอายุนะทุกคนนะ โค้ดเนี่ยมันไม่ได้ใส่ได้ตลอดนะทุกคน เออ ทางทีมงานของแอดมินเนี่ยเขาจัดมาเนี่ยมันมีระยะเวลาการใช้นะทุกคนนะ เออ มันไม่ได้ใช้ว่าได้ ได้ตลอดนะ เออ ต้องดูวันหมดอายุด้วยนะทุกคน <laughs> เออ ไม่ใช่ว่าเอาไปใส่แล้วมาบ่นว่า เอ้ย ไม่โค้ดเสียใช้ไม่ได้ บางทีมันหมดอายุแล้วนะทุกคน อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปดูซิว่าผมจะไปทำภารกิจอะไรเล่นเกมไหนนะครับผม เอา ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเดิมพันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า